โอ้โห ทำอะไรอยู่คะเนี่
อ่าวันนี้มีน้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าว
ย น้ำมะพร้าวโอ้โห
จากต้นสดสดร้อนพอสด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 อย่างเดียวนะครับ ไม่ร้อนนะ ช่วงนี้ช่วงนี้ฝนตกยุงก็เยอะ
<laughs>
ตรงนี้มาทำอ่านำน้ำมะพร้าวไปขายนะครับ มีใครสนใจก็สามารถสั่งมาได้นะครับ ก็ดูนะครับมี
อือหืออ๋อตักน้ำมะพร้าว
มีทั้งน้ำมีทั้งเนื้อนะครับ เนื้อขาวๆด้วยครับ ใครชอบขาวๆก็สั่งมาเลย ดำๆไม่มีเนื้อดำๆไม่มี
<laughs>
ขาวๆอ่า ปลอดเชื้อโควิดครับ เอ้า มาจากไหนแล้วเนี่ย ถุงแล้วก็
หวัดดี
อันนี้ขายถุงละสิบบาทครับ ถุงละสิบบาท
กี่ถุงแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โอ้
หนึ่ง
นี่ครับขั้นตอนการทำใส่แก้วเลยครับ เน้นความสะอาดครับ มีทั้งหวาน
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ้าวไม่ไม่หวานน้ำมะพร้าวไม่หวานแล้ว มันมีทั้ง
สิบสามถุง
เปรี้ยวทั้งมัน
แค่สิบถุงเนี่ยหนึ่งร้อย
แต่จะเน้นธรรมชาติครับ
หนึ่งร้อย
แต่ถ้าจะกินน้ำมะพร้าวหวานนะครับ
สิบหนึ่งร้อยยี่สิบ
ก็ต้อง
พ่อได้หนึ่งร้อยสามสิบแล้ว
ใส่น้ำตาล อืม
หนึ่งร้อยสามสิบแล้ว
ใส่น้ำตาลเยอะๆ แล้วก็จะได้ความหวาน
รองเท้าหลุด
ส่วนมะพร้าวนี้ก็จะเน้นธรรมชาติเอาจากลูกก็ต้อง ใส่ถุงเลย ไอ้ใส่กระติก ใส่กระติก ใส่แก้ว ใส่แก้วแล้วก็ใส่ถุง อ่า ใครสนใจก็สั่งมาได้นะครับ หากินยากนะ วันนี้วันเดียวครับ มีวันนี้วันเดียว เพราะว่ามันออกลูกไม่ทัน อันนี้ก็มีคนสั่งจองแล้วนะ นี่ต้องส่งจางลายแล้วเนี่ย ไม่รู้จะหล่นอีกหรือเปล่านี่ จะได้สักสองกิโลแล้วมั้ง
ขายถุงละเท่าไหร่นะคะ
ถุงละสิบบาทครับถุงละสิบบาท
โอเค
อันนี้มีคนวันนี้คงจะเต็มออเดอร์แล้วครับ เพราะว่าก็สั่งเต็มหมดแล้ววันนี้ อันนี้ก็เอาไปให้อย่างเดียวนะครับ อ่า โอ้ น่ากินมากเลยครับ หอมนี่ขนาดตักยังหอมเลย หอมมาข้างนอกเลย
ไม่ค่อยจะเวอร์เลยเนาะ
เห็นไหมครับ การบรรจุภาชนะจะเน้นความสะอาดครับ ไม่โดนแก้วโดน โน่นโดนนี่จะ ครับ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 อ่า
น้ำมะพร้าวเน้นๆนะคะ ไม่ใส่สารเจือปน ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่น้ำตาล <laughs> ใส่ถุงกับรัดยางอย่างเดียว
ครับใส่ถุงกระรัดยางอย่างเดียวครับ
<laughs> ถุงละสิบบาทเท่านั้นนะคะ
บาท
ไหนน้องเป็นว่าจะมาช่วยขายไงลูก อ่าโอเค ถ้างั้นก็ฝากไปด้วยนะคะสนใจก็
อ่าเดี๋ยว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 จะ
ติดต่อเข้ามาได้นะจ๊ะ
เออเออ
สั่งได้ค่ะ ถุงละสิบบาท
อ่า อันนี้ก็ตักที่ทำ ตักสวนเลยครับ สวนหลังบ้านเลยครับ น้อยไปเยอะไป ก็ติชมกันมาได้นะครับ ถ้าน้อยไปก็ใส่เพิ่มถ้ามากไปเดี๋ยวก็จะเอาออกอีกนะครับ เออ
ได้ด้วยเหรอ
เอาออกก็ต้องมากไปนะเดี๋ยว ลูกค้าบอกว่าโอ้ย มากไปมากไปเอาออกอีกอะไรแบบนี้ก็ต้องได้ครับได้บอกกันมานะครับบอกมา
โอเค เนาะอ่ะ
มาจากไหนครับเนี่ยผู้ทำรายการมาจากไหนครับ โอ้รายการทีวีวะเนี่ย
รายการทีวีครับรายการทีวี <laughs> ออกมาจากช่องครูดวงนะครับ
โอ้คุณคุณดวง อ่าโอเคครับติชมกันมาได้นะครับน้ำมะพร้าวหวานไอ้น้ำมะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวหวานน้ำมะพร้าวมันมันเปรี้ยวๆ
น้ำมะพร้าวสดๆจากต้นอ่า
สดๆจากต้น
รสชาติธรรมชาตินะคะไม่ใส่สารเจือปนอ่า
ไม่มีเกลือไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรครับ กินกันแบบมันๆนะครับหญิงก็ได้ชายก็ได้ คนแก่เด็กกินได้หมดครับ อืม มีแต่ประโยชน์กับน้ำมะพร้าวมีประโยชน์ช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงครับ น้ำมะพร้าว ก็ อ่าหนึ่งถุง ก็ยุงเยอะ โอเค
ได้ยังครับ
ได้แล้วครับ เอาเอากี่ถุงครับเอากี่ถุง
อันก็
ไม่ได้เอากี่ถุงครับ
เอาสักห้าพันถุงเลยครับผม
โอ้ ถอนต้นไปเลย เอาไปปลูกที่บ้าน
<laughs> โอเคอันเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม